เอาสวัสดีกันอีกคลิปครับผม โอ้ สองผัวเมียนี่ <laughs> แบ่งภารกิจกันทำได้ดีมากครับ สายันทางนี้เขียวทางโน้น ครับ ดูทางโน้นสิ แบ่งงานกันทำครับผมเพราะว่า เห็นว่ามีคนมาติดต่อ งานอาจไปสายัน เร่งอย่างเดียวเลยครับผมโอ้ เขียว แม่ ป๊าด อันนี้งานอะไร งานเหมาหรืองานรายวัน
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงเมาแล้ว
ชั่วโมงเหมาเนาะ
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงเมาแล้ว
ชั่วโมงเหมาแล้ว ไม่ใช่งานรายวันนะ โอ้โห แม่เก่งจริงเขียว
เวลาวันอาจสงสัยยูทูบเต็มคณะแน่นอนเลย
เต็ม เอาเราจะไม่ถามน้องครับผมให้น้องก็ทำงานกันไปนะครับ เรามีที่ ถ่ายให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้สายันก็ กำลัง จะเปลี่ยนชุดหม้อออยใหม่ครับ คลิปที่แล้วก็ได้ถ่ายชมแล้วครับผม มาคลิปนี้นี่ ไม่พักกันครับทำงานกลางคืนต่อครับผม ดูเขียว แน่นอนจริงๆ งานนี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงเลยครับผมจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เป็นงานของผู้ชายนะ เขียวเนี่ยเหมาะกับการเป็นแม่บ้านนะครับ แต่ว่าด้วยความ รักแฟนนะครับอยากจะช่วยนะเอาก็ อันไหนที่พอช่วยได้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระกันครับผม พึ่งลูกน้องไม่ได้แล้วก็ต้องพึ่งครอบครัวนี่แหละครับเป็นกำลังสำคัญนะครับผม โอ้โห
ทีนี้จะได้พ่นไหมพี่
ฮะ
ทีนี้จะได้พ่นไหม
<laughs> สงสัยไม่ทันได้โพสเลยแหละ
ไม่เราออกงานก่อน
โอ้โห สีไม่ทันพ้นหรอก ออกงานก่อนแล้วนะครับ ดูเอา เนียนยัง
ครับนี่นะ
โอ้ งานเหมางานเหมา
มาเลย
อืม
ตัวไหน
เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็
เปลี่ยนแล้ว
ให้น้องได้ทำงานต่อครับ
พอแล้วมั้งยังแค่นี้แค่แค่นี้พอไหม
ครับ พอแล้วพอแล้ว เอาลงมาแล้วสายพานก็ซื้อมา
แม่โอ้ ไหนสัมภาษณ์เขียวหน่อยดิ ฮะ ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
ก็เรียนสายตรงมาได้เลย
สายตรงเลยนะ
ก็ค่อยเรียนมาดิ
โอ้โห
นี่นี่ยังไม่ทันได้โชว์ฝีมือเชื่อมด้วย
โอ้เห็นว่าโชว์ฝีมือขับไปแล้ว <laughs> ดีเชียว
ก็ไปเรียนเชื่อมช่างเชื่อมอยู่
เออ อะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้นี่เขียวทำได้ครับ
เรียนไม่จบ
อาแต่ก่อนเรียนช่างเชื่อม
เรียนช่างเชื่อมป่ะเรียนช่างกลมาเหรอ
เรียนก่อเรียนก่อสร้าง
อ๋อก่อสร้าง
แต่ว่าเขาก็ให้เชื่อมไม่อะไร
อ
เทคนิคเลยื
ม
จ้ะ
เรียนได้กี่เทอม
เรียนได้สองปี
สองปี อ่าได้เรียนอยู่สองปี
สายันนี่อะไร
ครับ
อะไร
ตัวเอาไว้ใส่น้ำมันกลับพี่มันเป็นจุกต่อกระสาย
ได้สองปีขี้เกียจ
อ๋อ
ครับ
พี่เรียนได้ครึ่งเทอม
ทำใหม่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ครับทำไมครับแต่ก่อนแต่ก่อนรูมันเล็กพี่เนี่ย
ติดเยอะเกินติดเข้าแถวนะ
อ๋อ
มันใช้สายตัวเนี้ย
ติดเข้าแถวแล้วมันแก้ยากขี้เกียจมันวุ่นวาย
ครับแล้วนี่ก็นี่เลย
โอ้เอาตรงเลยเนาะ
ไปที่
ครับก็เอาสายใหญ่เลยสายใหญ่ก็
ไม่ต้องผ่าน ไม่ต้องผ่านประกับตัวนี้เลย
ครับ มันก็ผ่านนี่เหมือนเดิมพี่
อ๋อเออ
มันมีแค่ตัวสวมแค่ตัวนี้กับตัวตัวถังพี่ส่วนเข้าออยก็จะเป็นหัวแบบนี้เหมือนกันครับ
อืม อืม
นู่น
อ๋อ
หัวอยู่บนรถนั่น
สงสัยจะทำไว้เสร็จวันนี้แล้วมั้งดูไปแล้ว
เซฟ
เสร็จไหม
มันมันง่ายอยู่งานง่ายอยู่
งานง่ายเนาะ
ยากก็ตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่
อ๋อ <laughs> อืม
ตัวนี้ตัวยากเลย
ครับ
ครับคือแบบจะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามวันพรุ่งนี้ต่อว่าจะ
ต้องมาแต่เช้านะ
ต้องมา <laughs> ต้องมาแต่เช้าเลย
หรือออกไปอัดก่อนทำไง
นั่นแหละ <laughs> ดีไม่ดีวันนี้เสร็จหมดขึ้นมาทำไงเนาะ
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดเอาจริงถ้าแค่ใส่หม้อออยนี่มันก็อัดได้แล้วพี่
อะไรแล้วเนาะไม่ต้องรอ
ครับเพราะที่ใส่เชือกก็มีแล้ว
อ่า อ่าตกลงก็อาจได้เลยเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวทำตัวนี้ขอน้ำถาดนะ
อืมทำถาดก่อน
สายไดชาร์จซื้อมาต่อแล้ว
ซื้อมาแล้วจ้ะ
สายก็ซื้อมาไว้แล้วพี่
อ๋อ
ซื้อมาไว้อยู่
เออเออ
เลี้ยงต่อไม่เป็น
ฮะ
เลี้ยงต่อไม่เป็นมันมีไอ้สามสาย
อ๋อ เอาจะต้องวางต้องวางไอ้ตู้ตัวนี้ทำเป็นแหลมแหลมหน่อยไหมข้างบนแหลมแหลมแล้วมีร่องไฟอะไรเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ไปใส่ไฟ
เอาตัวนี้ไป
เออเป็นหาง
ตูดมา
หางขึ้นงี้ไหมเหรอ
ครับมันจะห่างขึ้นอย่างนี้นะอย่างนี้
มันจะมีหางด้วยใช่ไหม
ครับ
เออ
อืม
เวลาเราใส่ไฟอ่ะมันจะสวย
มันจะจะทันไหมล่ะ <laughs> ตอนเจ็ด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอางานตัวก่อนเดี๋ยว
หาเงินก่อนหาเงิน
ค่อยแต่งช่วงที่
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดเราวัดวัดวัดแบบไว้แล้วเราก็มาทำที่บ้าน
อ่าอืมเอา <coughs> โอเคครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ